กินเลยบีกินเลย เออบีกินเลย ป้ายบังป้ายบังป้ายบัง
ขอผมที่ออกมาดูปีก่อนนะ
นี่เดี๋ยวท่านนายกบอก ญี่ปุ่นเขาสั่งเยอะเดี๋ยวจะมาส่งเสริมการปลูกนะ
เปิดตลาดที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยขายดีมากนะ ช่วยปลูกกันเยอะหน่อยนะครับ ไร่หนึ่งกำไรเท่าไหร่นะที่สองผลเนี่ย
กำไรที่บึงกาฬปลูก1 ไร่เนี่ยต่อปีเก็บได้2 ครั้ง180,000 บาท
180,000 บาทนะครับต่อไร่นะ ต่อไร่นะครับ
ส่งออก
ครับ
เดี๋ยวเราบักฟ้าไปแลกกับลาบ ส้มอะไรส้มอะไรยังไม่ได้ส้มอะไร
เทสให้แน่ใจว่ามะนาวไม่ใช่ส้ม
อาจารย์แล้วใจแล้ว
และท่านสุดท้ายค่ะ นางสาวชวีวันค่ะ ชุมแวงวาปีค่ะ เพื่อเขารับมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะสปก 4-01 ค่ะ และขออนุญาตถ่ายภาพรวมนะคะ เกษตรกรทั้ง 3 ท่านกับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ และจะมีการมอบอีก 1 ชุดนะคะ ชุดสุดท้ายค่ะ จะเป็นการมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ
ถัดไปค่ะจะเป็นการมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิจำนวน 2,000 ตันนะคะ รับมอบโดย
จังหวัดนะคะ เป็นผู้รับมอบในครั้งนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะ
รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญ กับภาคเกษตรและพี่น้องเกษตรกรมาโดยตลอด และจะมุ่งมั่นผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประเทศชั้นนำด้านสินค้าเกษตรและเกษตรแปรรูป